สวัสดีครับ อ่ะระหว่างรอเพื่อนนะครับ เช็คชื่อมาเลยลูกมา ระหว่างรอเพื่อนนะลูกอ่าระหว่างรอเพื่อนนะครับเช็คชื่อเข้ามาเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวฟังเพลงไปก่อน
I'm gonna hold
อ่ะวันนี้ก็
I'm saying
เป็นชั่วโมงที่สองนะครับอ่า ชั่วโมงที่สองของสัปดาห์นี้แล้วนะลูกอ่ะระหว่างรอเพื่อนเช็คชื่อเข้ามาเลยครับเดี๋ยวให้เวลาอีกสักหนึ่งถึงสองนาที นะครับ
Myself dreaming, silver and gold, like a scene from a movie that every broken heart knows. We walk in the moonlight, and you pull me close. Split second, and you disappeared, and then I was.
สวัสดีนะครับนักเรียนโอเค เดี๋ยวจะเริ่มเรียนกันแล้วเนาะวันนี้ก็ จะจบโปรแกรม PowerPoint แล้วนะครับซึ่งเรื่องหลังๆที่ครูสอนเนี่ย ในโปรแกรม Microsoft Word ก็มีเหมือนกันนะครับได้สอนเหมือนกัน เนาะมันก็อาจจะซ้ำๆกัน เครื่องมือต่างๆที่ใช้นะครับอาจจะอยู่ใกล้ๆกันซ้ำๆกัน นะครับอ่ะโอเคก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับนักเรียนชั้นม หนึ่งเนาะวันนี้ครูก็จะมาสอนต่อนะครับในโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับจำให้ดีๆนะครับออกสอบนะลูกอ่ะโปรแกรมนี้ไว้ใช้ทำอะไรอย่าลืมเด็ดขาดนะครับอ่ะวันนี้จะมาสอนในเรื่องการวาดรูปร่างการสร้างตารางสองแล้วนะครับการสร้างอักษรศิลป์สามแล้ว แล้วก็สร้างแผนผังองค์กรสี่แล้วครับแล้วก็สร้างแผนภูมิห้า ห้าอย่างนี้นะครับครูได้สอนไปในโปรแกรม Microsoft Word ไปเรียบที่เรียบร้อยแล้ว นะครับวันนี้ครูก็จะมาสอน ซ้ำให้อ่ามันเปลี่ยนโปรแกรมก็จริงนะครับแต่ว่าเครื่องมือการใช้งานต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่เดียวกัน อ่าอยู่ที่เดียวกันใช้งานเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามันเหมือนกันอย่างไร นะครับอ่ะมาเริ่มกันที่การวาดรูปร่างกันก่อน นะครับการวาดรูปร่างลงในภาพนิ่งเนี่ย นะครับ Microsoft Word ครูก็ได้สอนไปแล้ว วาดรูปร่างนะครับ เป็นรูปนู้นรูปนี้ก็วาดยังไงนะครับ แต่ว่าโปรแกรม Microsoft PowerPoint เนี่ยก็จะเน้นวาดรูปร่างมากกว่า Microsoft Word นะครับ ก็เลยมาสอนซ้ำอีกหนึ่งรอบอ่ามาดูซิว่าวาดรูปร่างยังไงนะครับ เราก็มาที่คลิกที่คำสั่งแทรกคำสั่งแทรกเหมือนเดิม วันนี้เราจะใช้คำสั่งแทรกคำสั่งเดียวเลยนะครับอ่าเพราะว่าเวลาที่เราจะต้องการแทรกสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพเพลงเสียงรูปร่างตารางต่างๆ เราต่างใช้โปรแกรมริบบอนแทรกทั้งนั้นนะครับอ่ะริบบอนแทรกตรงนี้นะลูกอ่ะริบบอนแทรกนะครับ พอเลือกริบบอนแทรกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเลือกที่ปุ่มรูปร่างตรงนี้นะครับ มาเลือกที่ปุ่มรูปร่างตรงนี้เนาะอ่าพอเลือกปุ่มรูปร่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเลือกซิว่าเราต้องการจะใช้รูปร่างแบบไหนอ่านะครับครูลองคลิกเป็นรูปร่างตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เช่น ตัวอย่างรูปร่างนี่วงกลมแล้วก็มีรอยยิ้มอ่ามีเหมือนกันนะครับ เป็นรูปหัวใจอ่าเป็นรูปดาวห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมต่างๆนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ในรูปร่างนี้นะครับ เหมาะสำหรับเอาไว้ใส่ตกแต่งภาพนิ่งของเราอ่าหรือว่าเราอาจจะใส่ข้อความเข้าไปในรูปร่างของเราได้ด้วยนะครับอ่ะนี่การตกแต่งรูปร่างอ่ะเมื่อกี้เราใส่รูปร่างไปเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ต่อมาเราจะมาตกแต่งรูปร่างกันดีกว่านะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนสันเปลี่ยนเส้นนะครับ หรือใส่ข้อความเข้าไปข้างในได้นะครับ โดยการที่เราจะต้องติ๊กที่รูปร่างนั้นๆก่อนนะครับ สมมติครูติ๊กที่รูปร่างหัวใจอ่าที่ที่รูปร่างหัวใจนะครับ พอคลิกเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเลือกที่รูปแบบ ถ้าเราไม่คลิกรูปแบบตรงริบบอนรูปแบบจะไม่ขึ้นนะครับอ่าแต่ถ้าครูคลิกปุ๊บริบบอนรูปแบบก็จะขึ้นมานะครับ เราก็มาเปลี่ยนสีสันตรงนี้ได้อ่าเปลี่ยนสีสันนะครับ เปลี่ยนเส้น มันจะมีภาษาไทยให้นักเรียนดู นักเรียนก็สามารถเปลี่ยนแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับอ่าอันนี้ไม่น่ายากนะครับ ไม่น่ายากอ่าต่อมามาดูวิธีการสร้างตารางกันบ้างนะครับ มาดูวิธีการสร้างตารางกันบ้าง วิธีการสร้างตารางเนี่ยบอกไว้เลยว่าสร้างไม่ยากและก็สร้างเหมือน Microsoft Word เลยนะครับอ่ะมาดูวิธีการสร้างกันนะครับ เราไปที่ริบบอนแทรกเหมือนเดิมนะครับ เราไปที่ริบบอนแทรกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่คำว่าตารางนะครับครูได้สอนไปแล้วเนาะใน Microsoft Word นะครับ ว่าสร้างตารางแบบไหนเหมาะกับอะไร นักเรียนไปย้อนดูได้นะครับ แต่ว่า Microsoft PowerPoint เนี่ยส่วนมากเราก็ไม่เน้นตารางนะครับ เน้นเอาไว้ตกแต่งเฉยๆนะครับ เราก็จะใช้ริบบอนแรกๆแทรกขึ้นมา ห้าหก อันนะครับ นั่นแหละ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับอ่านี่ มันก็จะมีให้เราตกแต่งด้วยนะครับ พอเราคลิกที่ตารางเนี่ยริบบอนออกแบบมันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับอ่าแล้วก็เลือกออกแบบได้ว่าจะเอาสีสันเป็นแบบไหนอ่าเอาเค้าโครงเป็นแบบไหนนะครับเราก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับอ่ะอันนี้เป็นสิทธิพิเศษนะครับของการสร้างตารางนะครับอ่ะต่อมาการสร้างและแก้ไขปรับแต่งอักษรศิลป์อันนี้คืออย่างที่สามแล้วนะครับวันนี้ไวมากเลยนะลูกอ่าไวมากเลยเพราะว่าครูได้สอนไปแล้วอ่ะนะครับครูได้เคยสอนไปแล้วแล้วก็เครื่องมืออ่ะมันมีกดคลิกเดียวนะครับมันก็สามารถสร้างขึ้นมาได้นะครับอ่ะมาดูการสร้างและแก้ไขและปรับแต่งอักษรศิลป์กันดีกว่านะครับอ่ะแป๊บหนึ่งนะลูกอักษรศิลป์อ่ะต่อนะครับเราก็มาที่ริบบอนแทรกเหมือนเดิมนะครับริบบอนแทรกเหมือนเดิมพอคลิกที่ริบบอนแทรกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาที่คำว่าอักษรศิลป์อ่าอักษรศิลป์นะครับนะครับมองเห็นไหมลูกอักษรศิลป์พอคลิกเลือกที่อักษรศิลป์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเลือกดูซิว่าอักษรศิลป์ที่เราต้องการใช้เนี่ยเราต้องการจะใช้อักษรศิลป์ในรูปแบบลักษณะสีอะไรนะครับรูปแบบสีอะไรเราก็คลิกเลือกไปเลยว่าเราต้องการเอาสีอะไรนะครับพอเลือกสีเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาคลิกตรงคำว่าใส่ข้อความของคุณที่นี่อ่าใส่ข้อความคุณที่นี่นะครับแล้วเราก็พิมพ์แก้ไขได้เลยว่าอยากพิมพ์เป็นอะไรเดี๋ยวครูลองทำให้ดูนะครับเดี๋ยวครูลองทำให้ดูทุกอย่างเลยวันนี้เนาะนะครับอ่ะอักษรศิลป์เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาการแก้ไขข้อความในอักษรศิลป์แล้วก็สามารถแก้ไขได้นะครับเราสามารถแก้ไขได้โดยการคลิกที่กรอบตรงให้มันตรงนี้นะครับคลิกที่กรอบแล้วเราก็พิมพ์ข้อความแก้ไขเข้าไปนะครับพิมพ์สีสันให้มัน colorful ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับเดี๋ยวลองทำให้ดูเนาะอ่ะต่อมาเป็นการสร้างและปรับแต่งแผนผังองค์กรอ่ะ Smart Art นะครับแผนผังองค์กรเอ่อหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นอะไรนะแผนผังนะครับแผนผังนักเรียนรู้จักกันในนามแผนผังมันมีหลายแบบมากมายเลยนะครับโดยการที่เราไปคลิกที่แทรกแล้วก็มาคลิกที่คำว่า Smart Art ตรงนี้นะครับคลิกที่คำว่าแทรกแล้วก็ Smart Art ตรงนี้นะครับพอคลิกไปปุ๊บมันก็จะมี Smart Art ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายจำได้ไหมครูได้สอนไปใน Microsoft PowerPoint แล้วนะครับอ่า Smart Art แล้วก็เลือกซิว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับแบบแผนผังรายการแผนผังวงกลมแผนผังลำดับขั้นอ่าหรือแผนผังความสัมพันธ์นะครับเราสามารถเลือกได้เลยอ่าเราสามารถเลือกได้เลยนะครับให้มันเหมาะสมกับวิชาเหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการจะทำนะครับสมมติครูเลือกมาหนึ่งอย่างนะครับนี่แบบนี้นะลูก อ่าแล้วเราก็พิมพ์แก้ไขได้เลยนะครับอ่า ต่อมาสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้ววันนี้ไวมากยังไม่ถึงสิบนาทีเลยนะครับแต่เดี๋ยวครูลองทำให้นักเรียนดูต่ออีก นะครับต่อมาการสร้างแผนภูมิอ่า เวลาเรานำเสนองานเนี่ยแผนภูมิก็สำคัญเหมือนกัน นะครับแผนภูมิก็สำคัญเหมือนกัน อ่ะมาดูกันแผนภูมินะครับเรามาแทรกที่ริบบอนแทรกตรงนี้ นะครับแล้วเราก็เลือกที่คำว่าแผนภูมิ นะครับเลือกที่คำสั่งแผนภูมิแล้วก็มาเลือกเลยว่าจะเอาแผนภูมิเป็นลักษณะไหนวงกลมแผนภูมิแท่ง นะครับหรือแผนภูมิ หุ้นแผนภูมิพื้นผิวนะครับนักเรียนสามารถมาเลือกได้นะครับแก้ไขได้เหมือนกัน นะครับประมาณนี้ เนาะ มองอย่างนี้อาจจะยังไม่เห็นเต็มจอนะครับเดี๋ยวครูจะลองทำให้นักเรียนดูให้เห็นเต็มจอไปเลย นะครับเห็นเต็มจอไปเลย เนาะ นะอ่าอ่ะ โอเคเดี๋ยวมาเปิดโปรแกรมกันดีกว่านะครับพร้อมนะลูกนะ อ่า อ่ะเปิดโปรแกรมมาแล้วนะครับ วันนี้มีจะมีอยู่ห้าอย่างในการนำเสนอ นะครับอย่างแรกอย่างแรกเป็นการแทรกอะไรครับใครจำได้พิมพ์ตอบมามาเร็วเดี๋ยวให้คะแนนเป็นพิเศษพิเศษเลย อย่างแรกครูให้แทรกอะไรลูกมาพิมพ์ตอบมาเลย ใครพิมพ์ตอบ มาพร้อมเลขที่เดี๋ยวมีคะแนนเสริมให้เลยครับ อย่างแรกเป็นการแทรกอะไรนะ แทรกอะไรเอ่ย อ่ะโอเคเก่งมาก นะครับอย่างแรกเป็นการแทรกรูปร่าง อ่าแทรกรูปร่างนะครับโดยเราต้องมาคลิกที่ปุ่มริบบอนแทรกตรงนี้ต่อก่อนนะครับ อ่าเห็นไหมครับริบบอนมันมีเยอะแยะมากมายเนี่ยเรามาคลิกที่ริบบอนแทรก นะครับริบบอนแทรกแล้วเราก็เลือกที่คำว่ารูปร่างตรงนี้ นะครับเราลองเอาเมาส์จ่อสิมันก็จะอธิบายว่ารูปร่างการแทรกรูปร่างสำเร็จรูปนะครับเช่นวงกลมสี่เหลี่ยมลูกศรเราก็สามารถแทรกได้ไม่ต้องไปนั่งวาดเอง นะครับเราคลิกที่คำว่าแทรก นะครับครูลองเอาเป็นกากบาทตรงนี้ดีกว่าเครื่องหมายคูณ นะครับนี่ อ่าเครื่องหมายคูณ นะครับอ่ะแทรกอะไรต่อดี แทรกเป็นนี่อ่ะ เดี๋ยวครูจะสร้างเป็น บ้านแล้วก็ก้อนเมฆดีกว่า อ่านะครับจะลองวาดรูป นะครับจะลองวาดรูป คือหมายคูณลบไปก่อน นี่จะสร้างเป็นเป็นบ้านอ่านะครับ เป็นบ้าน แล้วก็มีก้อนเมฆอ่านะครับ ลองมาสร้างดูซิ ต่อมา รูปร่างบ้านมีไหมเอ่ย ถ้าไม่มีไม่เป็นไร เราก็เอากรอบสี่เหลี่ยมมาวาง นะครับ เออ อันนี้ไม่สี่เหลี่ยมไม่เอา เอาเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเลยละกัน นะครับ กรอบสี่เหลี่ยมเลยละกัน นี่ อ่ะ บ้านจะวางตรงนี้เลย นะครับ อุ้ย เล็กๆหน่อย เออ เล็กๆหน่อยนะครับ มีบ้านแล้วแต่หลังคายังไม่เด่นชัด ใช่ไหม ไม่เป็นไรนะครับ หลังคาเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม สามเหลี่ยมมันก็มีเหมือนกัน นะครับ ไหนลองช่วยครูหาซิว่าสามเหลี่ยมจะอยู่ตรงไหน นี่ไง สร้างหลังคาไปนะครับ หลังคาก็จะเกินมาแบบนี้ อ่า อาจจะมีประตู อ่า เพื่อให้เห็น ใช่ไหมครับ ประตูก็อาจจะแบบว่า นี่ ประตูเป็นแบบนี้ เออ อ่ะ เปลี่ยนสีก่อน เปลี่ยนสีก่อนเพื่อให้เห็นได้เด่นชัดเจน นะครับ เอาบ้านคุณมีอะไรอีกนะ ดูซิ บ้านคุณจะมีอะไรดี มีอะไรอีกดี อ้าว มีสัญลักษณ์หัวใจอ่ะ นี่อาจจะมีสัญลักษณ์หัวใจอยู่บนหลังคาบ้าน อ่า นี่ ตกแต่งเห็นไหมครับ เราก็สามารถสร้างได้ เออ นะครับ สามารถสร้างได้เลย เนาะ นะครับ ประมาณนี้ นะ ประมาณนี้ หรือใครอยากให้มีต้นไม้ อ่ะ เดี๋ยวลองสร้างต้นไม้สิ ต้นไม้ เอากิ่งต้นไม้ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบไหนดีนะ เอาฐานเป็นแบบไหนดีนะ ฐานโค้งๆไม่ค่อยมีเนาะ อ่ะนี่ นี่ต้นไม้ อ่ะ มาจะตั้งตรงนี้ อันนี้คือก้านมันนะลูก อ่ะ ก้านมันนะครับ แล้วก็จะมีเป็นลักษณะแบบใบใช่ไหมครับ ใบครูมองไม่เห็นอันไหนแล้ว นอกจากอันที่เราใช้เป็นก้อนเมฆนั่นเอง อันที่เราใช้เป็นก้อนเมฆนั่นเองนะครับ แต่เราก็ใส่รวมๆกันสิ ออกแบบได้เห็นไหมครับ นี่ มันก็จะเป็นต้นไม้แล้วเห็นไหม อ่า อ่ะ ครูลองเปลี่ยนสีนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนสีเนี่ย เราต้องคลิกก่อนนะครับ ตอนนี้รูปแบบยังไม่ขึ้น เห็นไหมครับ ริบบอนรูปแบบยังไม่ขึ้น พอครูคลิกปุ๊บ ริบบอนรูปแบบก็จะขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นสีอะไรดีนะ พระอาทิตย์สีอะไรครับ สีส้มใช่ไหม อ่า ข้างในสีส้ม เส้นก็เป็นสีส้มเข้มแบบนี้ ก้อนเมฆ เอาก้อนเมฆสีอะไรครับ ก้อนเมฆสีอะไรลูก สีฟ้าฟ้า อ่า ดีมาก ก้อนเมฆสีฟ้าฟ้านะครับ บ้านเอาเป็นสีอะไรดีครับ บ้านเอาเป็นสีนี่ อยู่นี่เขาใช้ hit minimal ใช่ไหม สีเทา นะครับ อ่า สีเทา หลังคาก็จะเป็นสีออก ดำแบบนี้ อ่า มีหัวใจสีแดง นะ มีหัวใจสีแดง ประตูจะเป็นสีเขียว อ่า ต่อมาเป็นต้นไม้นะครับ ต้นไม้ ข้างล่างจะเป็นสีเขียว นี่อย่าให้ใบมันสีซ้ำกัน อ่า ไปเอาสีเพิ่มเติมดีกว่า นะครับ นี่ อย่าให้ใบมันสีซ้ำกัน นะครับ นี่สามารถเพิ่มเติมได้ นี่เห็นไหม ฐาน เออ ก้านก็สีน้ำตาลใช่ไหมครับ นี่ เป็นไงครับ อันนี้คือการแทรกรูปร่าง สวยไหมครับ สวยไหมลูก อ่า สวยนะครับ นะ เออ ดีมาก นะครับ นี่แหละเป็นการแทรกรูปร่างอย่างหนึ่ง นะครับ เนาะ อ่ะ ต่อไปอันที่สองเป็นการแทรกอะไรครับ นะ ใครพิมพ์ตอบมาเดี๋ยวครูจะให้คะแนนเพิ่มนะครับ พิมพ์ตอบมาพร้อมเลขที่นะลูก อ่ะ อันที่สองเป็นการแทรกอะไรดีนะ แทรกอะไรที่เคยบอกไปเมื่อกี้นี้ อันที่สองแทรกอะไรครับ แทรกอะไรเอ่ย แทรกตารางใช่ไหม ถ้าครูจำไม่ผิดนะครับ อ่ะ แทรกตารางนะครับ เราก็มาคลิกที่คำว่าตารางตรงนี้ นะครับ นี่คลิกที่คำว่าตารางตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกซิว่าเราต้องการจะแทรกตารางเป็นกี่อัน อ่า ถ้ามันมีให้เนี่ย สิบคูณแปด ช่องเนี่ยไม่พอ เราก็มาคลิกที่คำว่าแทรกตารางตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มาลองเลือกเลยว่าต้องการจะแทรกเป็นเท่าไหร่ สิบสามคูณ สิบ คูณแปด แบบนี้นะครับ กดแทรกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาให้เลยแบบนี้ นะครับ อ่า แทรกตารางนะครับ เปลี่ยนสีได้ คลิกที่คำว่า ตารางตรงนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นแท็บเครื่องมือเสริมขึ้นมาให้ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสัน เปลี่ยน colorful ตามสไตล์ที่เราชอบ นะครับ นี่ตามสไตล์ที่เราชอบได้เลย เนาะ แบบนี้เป็นต้น นะครับ นี่คือการแก้ไขในการแทรกตาราง นะครับ อันที่สามคือการแทรกอะไรลูก อันที่สามคือการแทรกอะไรครับ จำได้หรือเปล่า จะจำได้ไหม จำได้หรือเปล่า อ่ะ สามนะครับ คือการแทรกอักษรศิลป์ใช่ไหมครับ เก่งมาก แทรกอักษรศิลป์นะครับ คลิกที่อักษรศิลป์มา นะครับ ครูจะเอาเป็นตัวหนังสือสีดำแล้วก็มีขีดตรงนี้ อันนี้เลยดีกว่า นะครับ นี่นะครับ พอเลือกมาแล้วปุ๊บ เราสามารถแก้ไขข้อความได้ Hello พิมพ์ถูกไหมเนี่ยฮัลโหล เออ H E อ่านะครับ อ่า นี่เราก็ได้อักษรศิลป์ที่มันไม่เหมือน นะครับไม่เหมือนกับตัวอักษรที่มันมีอยู่ข้างใน PowerPoint นะครับเราสามารถใส่ให้มันสวยสันสวยงามได้อ่า สีสันสวยงามได้ นะครับ เป็นสีอะไรดี สีเขียวเห็นไหมครับนี่ คลิกเลือกได้หลายสี นะครับประมาณนี้ เนาะอันที่สี่นะครับอันที่สี่เป็นการแทรกนะครับ Smart Art อ่า Smart Art หรือแผนผังนั่นเอง นะครับครูลองเลือกเป็นแผนผังแบบธรรมดาที่เราเคยใช้กันดีกว่านะครับเป็นแผนผังแบบกระบวนการ หรือแผนผังวงกลมนะครับแผนผังลำดับขั้นนะครับที่ครูเคยสอนไปนะครับนี่ก็นี่เลยเป็นอันนี้เป็นหัวหน้า หัวหน้า อ่าหัวหน้า นี่ก็เป็นรองหัวหน้าจำได้ไหม รองหัวหน้า อันนี้ก็เป็นสมาชิกคนที่หนึ่งคนที่สองแล้วก็คนที่สามแบบนี้ นะครับนี่เราก็สามารถสร้างได้เพื่อให้ผลงานของเรามันดูน่าเชื่อถือน่าเชื่อถือดูสวยงามมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสุดท้ายเป็นการแทรกแผนภูมินั่นเอง นะครับแผนภูมินั่นเองซึ่งแผนภูมิที่เราใช้กันทุกวันก็จะเป็นแผนภูมิแบบคอลัมน์ เนาะนี่แบบนี้นะครับ พอแทรกขึ้นมาปุ๊บนะครับเราก็มันจะมี Excel ขึ้นมาให้เราสามารถเปลี่ยนค่าตรงนี้ได้ นะครับแบบแค่นี้เอง นะครับแค่นี้เองห้าแทรกวันนี้นะครับใครทำอันไหนได้ก็ลองไปทำดูนะครับในโทรศัพท์ใครทำได้ก็ลองไปทำดูนะครับเดี๋ยวมีคะแนนพิเศษให้นะครับช่วงนี้ครูไม่ได้ให้จดอ่าไม่ให้จดแล้วนะครับแคปหน้าจอไว้อ่านสอบพอนะครับไม่ให้จดแล้วแล้วก็งานเก่าครูขอตามนะครับใครยังไม่ทำงานเก่านะครับไปดูที่เพื่อนได้ส่งมานักเรียน Copy บอกเป็นแนวทางให้เฉยๆนะครับไป Copy แล้วก็ ถ่ายรูปส่งมาใต้คอมเมนต์เลยหรือว่าส่งมาแชทส่วนตัวครูก็ได้นะครับจะได้มีคะแนนกันทุกคน เนาะนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับในโปรแกรม Microsoft PowerPoint เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนด้วยนะครับก็สวัสดีนะครับทุกคนไป สวัสดีครับ